เงินฝากธอสรักการออมธนาคารอาคารสงเคราะห์
อย่างบางคนบอกว่าปริญญาไม่สำคัญเลย ไม่ต้องจบปริญญาก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ หนูดีเห็นด้วย แต่ไม่ถูกต้องทั้งหมด ปริญญามันคือทักษะในตอนที่เราอยู่ตรงนั้นนะคะ ทักษะที่แบบเราได้ฝึกเยอะมากขึ้น ปริญญาที่ดีเนี่ยมันเปิดประตูอีกหลายประตูเลยนะคะ
แสดงว่าจบปริญญาตรีคือจากแมรี่แลนด์แล้วกำลังจะไปเรียนต่อปริญญาโทไปเรียนต่อที่ไหนครับ
ที่ Harvard ค่ะ
นี่เป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของของโลกเลยนะแล้วเวลาอ่านหนังสือแล้วครับ มันอ่านหนังสือหนักมากไหมครับ เพราะมันต้องแข่งกับคนอื่นเยอะมาก
มาก มาก เรื่องอ่านหนังสือเนี่ย บางทีเราอ่านได้เยอะแต่เราเอาเวลาเข้าสู้ เราอ่านได้เยอะเราก็คงอ่านได้เร็วไปเองแต่ว่าหนูดีก็ไม่เคยรู้ว่ามีสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
speed reading คือการเรียนอ่านเร็ว พอไปเข้า Harvard สัปดาห์แรกก็จะมี orientation ใช่ไหมคะปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่
ครับ
มีรุ่นพี่มาบอกว่าอยู่ที่นี่ทำยังไง มีทักษะยังไงที่ทำให้อยู่รอดไปได้จบได้คะแนนดีแล้วก็ถามว่าใครจะเรียน
อืม
speed reading บ้างหนูดีก็ speed reading คืออะไร เรียนอ่านเร็วไง มีด้วยเหรอ มีสอน
วิธีการอ่านเร็วต้องทำยังไงครับ
แล้วก็ เขาก็จะให้อ่านไม่ต้องอ่านจากต้นจนจบ พุ่งไปอ่านในจุดที่เรายังไม่รู้ก่อน มีวิธีการกวาดสายตา อาจจะมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์มาให้แล้วให้เราดูกวาดสายตาตามตัวอักษรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆฝึกไปอ่านเร็วขึ้นมาก แต่ว่าที่ขับมากคือวันที่เรียนนะคะวันเปิดเทอมวันแรกเนี่ยต้องไปรับหนังสือใช่ไหมคะรับกันแบบระบบ manual มากเลย คือไปซื้อเข้าคิวรับหนึ่งวิชารับมาเท่านี้เราเรียน สามสี่ วิชารับมาเยอะมาก จนเพื่อนหนูดีคนหนึ่งเขาบอกเขาเอาหนังสือเขาเนี่ยเรียงตั้งกันขึ้นมาสูงเท่าตัวแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้พ่อแม่ดูว่าเนี่ยที่ต้องอ่านเทอมเนี้ย
ครับ <laughs>
แต่ก็ไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ ก็แบบอ่านกันได้ทุกคน
เรียนไหวได้ยังไงอ่านหนังสือเท่าตัว
ต้องจัดเวลาให้ดีมาก เพราะว่าจะพูดว่าทำไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อรุ่นที่เขาจบไปแล้วเขาก็ยังไม่มีใครตายเลย
คนอื่นก็ทำได้
มาถึงรุ่นเราต้องทำให้ได้
ใช้เวลากี่ปีครับถึงเรียนจบออกมาได้
ปีกว่าค่ะ
ปีกว่าเท่านั้นเอง
ปีกว่าเท่านั้นเอง
แล้วพี่
จบกันทุกคน
ได้เกียรตินิยมอีกไหมครับคราวนี้
หนูดีว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นระบบว่าเป็นเกียรตินิยมเราก็ได้ให้ใบประกาศเกียรตินิยมแต่มันเป็นระบบที่เกรดถึงตรงนี้ก็คือใช่หมดเลยค่ะ
ครับ หลังจากเรียนจบปริญญาโทปุ๊บ คิดต่อไหมครับว่าจะทำอะไรต่อ
คิดว่าอยากแบ่งปันความรู้เท่านั้นเอง ถ้าไม่เป็นผ่านการเป็นนักวิจัยก็เป็นนักบรรยาย ไม่เป็นนักบรรยายเป็นนักเขียน อันใดอันหนึ่งในนี้ที่เป็นการกระจายความรู้ เพราะฉะนั้นที่ทำทุกวันนี้ก็คือตอบโจทย์อย่างที่เรียนมา
แล้วทำไมถึงเขียนหนังสืออัจฉริยะสร้างได้ขึ้นมาครับ
หนูดีก็ตั้งใจมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าถ้าหนูดีเรียนจบจะไม่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยทำยังไงความรู้ถึงไปถึงคนได้มากที่สุดมากกว่า ห้าสิบ ร้อยคนหรือเด็กสามร้อยคนในโรงเรียนหรืออารมณ์ผู้ปกครองเป็นหกร้อยรวมได้เก้าร้อยคนต่อปีมันมันน้อยไปเขียนหนังสือเนี่ยแหละมากสุดเลย
อย่างพี่หนูดีอย่างเงี้ยครับคนทั่วไปเขาชอบมองว่าพี่หนูดีเป็นคนฉลาดอย่างเงี้ยในฐานะที่เราเป็นตัวของเราเองเงี้ยเรารู้สึกยังไงที่ทุกคนก็จะต้องมามองเราเป็นคนฉลาดอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ หนึ่งหนูดีไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนฉลาดขนาดนั้นเลยที่เขียนหนังสืออัจฉริยะสร้างได้ก็เพราะเรียนมาด้านสมองไม่ได้เขียนเพื่อจะบอกว่าโอ้เราเป็นคนฉลาดหรืออะไรแล้วหนูดีกลับรู้สึกว่าในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอะค่ะเราก็มีคำถามกับตัวเองว่าแล้วจริงๆเราฉลาดหรือเปล่าจริงๆเราเก่งหรือเปล่า
ครับ อืม อืม
แล้วนั่นคือเป็นคำถามที่ทำให้หนูดีเดินทางไปสู่เส้นทางของการไปเรียนด้านสมองและการเรียนรู้แล้วหนูดีก็เลยไม่ไม่ไม่เคยไปติดอยู่ในกรอบของคำว่าคนฉลาด
ครับ
เลยถ้าจะให้เลือกได้หรือถ้าให้พูดถึงตัวเองหนูดีกลับคิดว่าหนูดีเก่งแค่ไม่กี่เรื่องเท่านั้นเอง
ถามจริงๆว่าความจำเป็นของมนุษย์เนี่ยครับจำเป็นไหมต้องต้องไปยากลำบากถึงขั้นต้องเรียนหนักขนาดนั้นทรมานตัวเองขนาดนั้นนะครับ
จะบอกว่าจำเป็นก็ได้ไม่จำเป็นก็ได้หนูดีมองว่าไหนๆเกิดเป็นมนุษย์แล้วไหนๆอยู่ที่นั่นตรงนั้นแล้วแม่หนูดีจะชอบพูดเป็นภาษาอังกฤษแต่เดี๋ยวนี้แปลแม่จะบอกว่า if something is worth your time อะค่ะ it's worth doing your best คือถ้าอะไรที่มันมีคุณค่าพอจะสละเวลาไปทำมันก็มีคุณค่าพอจะสละเวลาอีกนิดทำให้มันดีที่สุดไปเลยแล้วมันก็กลายเป็นนิสัยนะคะกลายเป็นว่าเออทำอะไรก็ทำให้ดีที่สุดไปเลย
ก็มองดูแล้วเรื่องของเวลาน่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของการจัดสรรระบบนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามขอให้ลองดูก่อนว่าตัวเองสามารถทำได้แค่ไหนและถ้าเกิดคิดว่าตัวเองทำได้นั้นลองจัดสรรเวลาให้มันพอเหมาะกับสิ่งที่มันควรจะให้เวลากับมันเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะสามารถทำสิ่งหลายๆอย่างให้ดีไปพร้อมๆกันได้พี่หนูดีก็ทำให้เราได้ดูแล้วนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่หนูดีมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ หนูดีมองว่าอัจฉริยภาพมันเหมือนกับของใช้อะค่ะมันไม่ใช่ของประดับ ถ้ายังไม่มีก็วางไว้ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นต้องมีไว้ตลอดเวลา ถ้าเราต้องใช้ชีวิตในรูปแบบหนึ่งเราต้องมีอัจฉริยภาพในด้านหนึ่งให้เราใช้เราก็ไปเลือกหยิบด้านนั้นมาใช้
จากการที่เราฟังเรื่องราวของพี่หนูดีมาคุณผู้ชมคงจะรู้แล้วล่ะครับว่าการเป็นอัจฉริยะนั้นมันไม่ยากอย่างที่คิดครับสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะสังเกตเห็นได้ในตัวของพี่หนูดีนั่นก็คือตั้งแต่เล็กจนโตเขาเป็นบุคคลที่ขยันมาโดยตลอดครับซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมนำข้อดีในข้อนี้ของเธอไปใช้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะเป็นอัจฉริยะแบบเธอได้ยิ่งน้องๆที่ดูอยู่นะตอนนี้นะถ้าเกิดเอาข้อดีในการขยันเรียนเนี่ยนะครับไปตั้งใจเรียนให้ได้เท่ากับพี่หนูดีผมเชื่อนะครับว่าโตขึ้นมาคุณก็จะต้องโตเป็นแบบพี่หนูดีหรือเป็นอัจฉริยะได้เช่นเดียวกันครับวันนี้หมดเวลาของรายการ The IDOL คนบันดาลใจแล้วนะครับเจอกับเราได้ใหม่ในคืนวันอาทิตย์หน้าเวลา ห้าทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้คืนนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ผมอยากจะทำหนังสือสักเล่มหนึ่งที่มันเป็นตัวผมจริงๆ ผมอยากทำหนังสือจากคำสั่งจากหัวใจจากสมองผมเอง ชีวิตเนี่ยมันควรจะทำในสิ่งที่เราเชื่อและสิ่งที่เราชอบ